สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ข้าพเจ้านะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะเริ่มต้นนะคะที่ไพ่ภาพรวมด้วยพลังงานไพ่เทพสังหรณ์นะคะ แล้วก็ตามด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในปักนี้ พลังงานไพ่เทพสังหรณ์บอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านค่ะ ตัวตนท่านโอ้โหได้ไพ่ดีมากเลยค่ะนะกำลังวังชาค่ะเป็นพญาหงแดงก็ได้นะ แปลว่าปักนี้ชาวพฤษภท่านจะมีเอ่อเขาเรียกว่า กับความกระปี้กระเป๋าความ alert ความตื่นตัวในทุกด้านเลยนะความมีพละกำลังแบบเหลือเฟือในการที่จะผลักดันตัวเอง นะโอ้โหหมายเลขอะไรเนี่ยเจ็ดเก้าเนาะอืมได้หมายเลขสวยซะด้วยเนาะปักนี้ ในตำแหน่งการเงินของชาว พฤษภนะโอ้โหต่อสู้แบบสะบั้นหันแหลกเลยก็คือการชิงไหวชิงพริบนะการอืมไม่ยอมที่จะเสียโอกาสต่างๆเนี่ยนะท่านจะช่วงชิงโอกาสนั้นมาเป็นของท่านให้ได้โอกาสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ต่อให้ท่านมีคู่แข่ง ท่านก็ไม่หวั่นเพราะท่านมั่นใจว่าคุณภาพสินค้าหรือ เอ่ออะไรหลายๆอย่างของท่านน่ะมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะท่านสามารถที่ดึงดูด เอ่อลูกค้าดึงดูดเงินต่างๆเนี่ยเข้ามาแบบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะไพ่ใบนี้ยอมไม่ยอมถอยอยู่แล้วในเรื่องของการ make money ในการที่จะสร้างโอกาสที่จะเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนมีเขาเรียกว่าพลังไพ่อย่างเงี้ยนะมันเป็นพลังของความตื่นตัวมากๆของความที่ อยากร่ำอยากรวยอยากแบบโอ้โหแบบ นะ เออชาวพฤษภปักนี้ในเรื่องการสร้างตัวเองท่านแบบพลังงานเต็มเต็มมากเลยอ่าในตำแหน่งโอ้เนี่ยเห็นไหมคะโยกหน้าลัคนาเนี่ยตำแหน่งที่สามเนาะเพชรนินจินดาอืมนะคะเป็นภาพพระแม่ลักษมีเนาะประทานพรประทานเงินประทานความสำเร็จความร่ำรวยให้กับชาวพฤษภอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านไปเจรจาติดต่อคอนแทคเรื่องงานอะไรก็ตามคือมีพลังช่วยเหลือทำให้สำเร็จได้ง่ายมากนะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยก็เป็นไพ่ดีนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเหมือนกันค่ะเนี่ยนะคะแล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตนก็แปลว่าครอบครัวของท่านอยู่ด้วยกันแบบ มีความสุขมีความเกรงอกเกรงใจ มีความแบบมิตรภาพที่ดีช่วยเหลือกันอย่างดีมากๆในสถาบันครอบครัวนะในตำแหน่งลูกน้องบริวารก็โอ้ลูกน้องก็ดีอีกนั่นแหละไพ่บอกว่าหมายเลขสี่สิบเอ็ดในตำแหน่งบุตรโชคลาภด้วยเนาะสี่หนึ่งนะคะทำนองคองธรรมเนี่ยก็แปลว่าลูกน้องอยู่ในโอวาท อ่าเป็นคนที่แบบเชื่อถือได้เป็นคนกตัญญูนะหรือลูกท่านก็เหมือนกันเป็นอภิชาตบุตรอ่านะคะ เชื่อฟังในคำสั่งสอนพ่อแม่รักพ่อแม่อะไรเงี้ยลูกดีค่ะถ้าท่านมีลูกลูกดีมาก ในตำแหน่งศัตรูไพ่บอกว่า เอ่อ ถ้ามองไพ่บอกคิดเองเออเองเนี่ยความหมายในตำแหน่งศัตรูเนี่ย แสดงว่าศัตรูอ่อนพลังไปแล้วแหละนะคะดูแล้วนั่งเศร้าๆอยู่เนี่ย ไม่ได้คิดจะมา เอ่อสู้รบปรบมือกับท่านละ นะคะแต่ถ้ามองในตำแหน่งความรู้สึกของท่าน ไพ่ไพ่ก็อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะเราอาจจะเข้าใจผิด ก็ได้ในในเรื่องของ เอ่อ คนรักหรือในเรื่องของเพื่อนเนี่ย มีอะไรให้ถามไถ่กันไพ่น่าจะ บอกประมาณนั้นนะคะว่าเป็นภาพคนหนึ่งนั่งคิดมากแต่ภาพนี้ยังเป็นการสวมกอดอยู่นะเพราะฉะนั้นไม่เข้าใจอะไรก็จงถามนะคะก็จงถาม ในตำแหน่งคู่ครองคนรักอืมเล่นใหญ่ไฟกระพริบ นะคะก็น่าจะแปลว่า คนรักของท่านน่ะพร้อมที่จะเปย์เงินเปย์ทรัพย์ให้กับท่านนะให้แบบเยอะๆมหาศาลเกิดขึ้นอย่างที่ท่านแบบเอ้ยไม่เคยคิดเลยว่าคนนี้จะ ให้เราได้ขนาดนี้เนี่ยอืมมันเป็นเรื่องของ ที่เซอร์ไพรส์มากๆก็ได้นะคะในตำแหน่งสุขภาพ ไพ่บอกขึ้นปกปักรักษานะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาท่านอยู่นะใครมีปัญหาสุขภาพอะไรก็ดีวันดีขึ้นนะอืมไม่ไม่ไม่ได้มีโรคอะไรร้ายแรง นะคะถือว่าดีนะสุขภาพแข็งแกร่งแข็งแรง ในตำแหน่งสุภะเนี่ยแปลว่าแต่งงานได้นะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันเนี่ยใครที่คบหากันมานาน ที่ยังไม่ลงเอยจะลงเอยนะไพ่ใบนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งสุภาพแปลว่าแต่งงานซะด้วยนะแปลว่าการเป็นครอบครัวแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแปลผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยดีมากเลยค่ะสนับสนุน support อุปถัมภ์อุ้มชูท่านตลอดไปเนี่ยดูเด็กผู้ใหญ่ดีมากอ่าถ้าแปลความรักก็ support เหมือนกันค่ะในตำแหน่งการงานค่ะท่านได้ไพ่แบบ เอ่อคือ ไพ่บอกขโมยขโจรเนี่ยนะคะในตำแหน่งการงานเนี่ยท่านก็ต้อง ระวังเหมือนกันว่ามันอาจจะมี คนที่ไม่หวังดีลักลอบมาขโมย ข้อมูลก็ได้อืมมัน เขาเรียกว่าอะไรผลงานของท่านน่ะระวังถูกลอกลอกเลียนแบบถูกขโมยข้อมูลถูกก๊อปปี้อันเนี้ยไพ่ขึ้นเตือนนะคะไพ่ขึ้นเตือน อ่ะต่อไปค่ะในตำแหน่งลาภะโชคลาภ ท่านเป็นคนกตัญญูรู้คุณเนาะเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้เนี่ย นะคะมีองค์เทพอ่าประทับยืนอยู่คอยเหมือนกับให้ ความสุขให้โชคลาภกับคนดีอะไรท่านเป็นคนดีนะฮะ นางฟ้าเทวดาต้องคุ้มครองชาวพฤษภอยู่แล้วนะคะ หมายเลขโชคลาภของท่านมี อ่าปุตตะเป็นสี่หนึ่งลาภะเป็นแปดสี่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งการเงินเป็นสามสองเนาะ ตำแหน่งตัวตนหมายเลขอะไรเจ็ดเก้าเนาะโอเคตำแหน่งสรุปค่ะ สรุปได้ไพ่อะไรได้ไพ่บอกว่ายังไง ชิงไหวชิงพริบค่ะนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งสรุปก็แปลว่าชาวพฤษภเนี่ย มีความความคิดความอ่านที่ดีเป็นคนฉลาดทันคนไม่เสียรู้ใครง่ายหรอกแบบนี้นะ อ่าถึงแม้ว่าเนี่ยตำแหน่งการงานเนี่ยอาจจะมีคน ลอกเลียนแบบขโมยข้อมูลแต่ด้วยท่านก็เป็นคนฉลาดเขาไม่สามารถที่เอาอะไรไปได้ง่ายๆหรอกนะคะโอเคเรามาดูที่ความรักนะคะเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานของท่านได้ไพ่หกถ้วยหกถ้วยคือการรีเทิร์นนะคะ โอ้โหไพ่รู้สึกจะมีความสุขนะเพราะฉะนั้นความรักจะมีการปรับความเข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะอืม ราชินีไม้ มีความแบบมั่นอกมั่นใจใน ในความรักมากขึ้นมีความเชื่อใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วยังไงอีก เป็นการเหมือนกับ เติมความสุขนะคะไพ่ใบนี้นะเติมแสงสว่างเติมความสุขการ ดูแลซึ่งกันและกัน ใครก็ตามที่มีปัญหาทางใจก็จะเยียวยากันค่ะไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาเครียดกดดันในเรื่องงานหรือความไม่เข้าใจมีบ้างแหละในความคิดความอ่านของคนสองคนแต่แล้วท่านก็ยังได้ ความรักที่จะอยู่เคียงข้างไม่ทอดทิ้งมีปัญหาอะไรก็คนคนนี้ถ้ามองดูเขาก็ยังเหมือนกับไม่ปล่อยท่านไปไหนหรอกนะคะถ้างั้นเรามาดูเขาเลย พลังงานคนรักของชาวพฤษภนะ คนรักของชาวพฤษภ เนี่ยค่ะสองถ้วยเห็นไหมเขายังรักและต้องการท่านเสมอ อืมเขาปรารถนามีบุตรกับท่านก็ได้มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะชาวพฤษภ บางท่านเนี่ยถ้าต้องการตั้งครรภ์ตั้งครรภ์นะคะเนี่ยความรักของท่านเนี่ยกลับมาแบบ หวานแหววหวือหวาก็ได้นะคะอืมกลับมาสร้างอนาคตกันได้ดีเพราะคนคนนี้เขา เขาคิดแล้วว่าว่าท่านคนเดียวเท่านั้นแหละที่เขาต้องการเนี่ยแบบเนี้ยนะคะไพ่สองถ้วย The World Six of Swords เป็นไพ่ที่สวยงามมากนะนี่คือความรู้สึกของคนรักของชาวพฤษภเนี่ย เขายื่นถ้วยให้ท่านยื่นความรักเนี่ยเห็นไหมต่างคนต่างรักกันเขาประทับใจในตัวท่านมากท่านเป็นผู้หญิงสะสวยเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่เพียบพร้อมที่เขาจะอยู่ด้วยตลอดไปหรือท่าน อาจจะเป็นความรักเพศเดียวกันก็ได้ด้วยเพศที่สามก็มีนะคะปรับเข้ากับดวงท่านเลยค่ะ คนคนนี้มีความมั่นอกมั่นใจมากเนี่ย ท่านเป็นคู่ในอดีตชาติของเขา ก็ได้ด้วยเขามีความรู้สึกแบบนั้นด้วย Wheel of Fortune เป็นคู่พรหมลิขิต นะคะขอเพิ่มอีกหกใบเลยค่ะสถานการณ์ความรักของท่านนะคนคนนี้ กับท่านเป็นยังไงอีกเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับท่าน ชาวพฤษภ อ่าไพ่เดอะมูนไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะสามเหรียญ เขาจะเข้ามา support ดูแลเข้ามาจัดการเข้ามาเคลียร์ทุกอย่างให้ท่านเนี่ย นะเจ็ดเหรียญ สร้างโอกาสดีๆให้กับท่านด้วยนะ ให้โอกาสทางการงานการเงินให้กับท่านได้ด้วยถ้าท่านทำงานอยู่เขาจะมาช่วยเหลือนะคนคนนี้พร้อมที่จะเข้ามา support นะไพ่ The Moon ก็ไม่ได้เสียด้วยนะชุดนี้อาจารย์มอง เหมือนเป็นรูป คน เขาเรียกว่าในในภาพเป็น เป็นสุนัขสองตัวนะคะแล้วก็มีภาพพระจันทร์ถ้ามองเหมือนความเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนเหมือน เหมือนภาพสัตว์อย่างเงี้ยเขาจะไม่ทอดทิ้งกันถ้ามองความรัก ถ้าเปรียบเป็นเป็นตัวท่านกับคนรักนะเราไม่ได้ว่าเปรียบเป็น อ่าเหมือนในภาพนะเปรียบในแง่ของความรู้สึกท่านเนี่ยต่อให้เจอปัญหาอะไรจะไม่ทอดทิ้งกัน คนคนนี้ไม่ไม่ทิ้งท่านไปไหนอย่างแน่นอนเขาจงรักภักดีต้องบอกงั้นเลยเขาเข้ามาแบบ support ดูแลท่านจริงๆเลยนะ อืม The High Priestess เขาหลงไหลในตัวท่านอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาอ่ะไม่มีวันที่จะ ที่จะให้ท่านแบบสู้ชีวิตตามลำพังโดดเดี่ยวเนี่ย เขาจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดเนี่ยเขาตั้งปณิธานไว้เลยนะห้าดาบนะคะ ขอไพ่สรุปทางเขานะคะเป็นหกไม้เนี่ยหนึ่งเหรียญเขาให้ความสำคัญกับท่านใน Page of Coin เป็นสิ่งที่เขา จะคว้า เอาไว้ในมือตลอดไป นะคะจะไม่ยอม ทิ้งหรือยอมเสียท่านไปเพราะท่านคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานั่นเอง อาจารย์ขอพลังงานของชาวพฤษภค่ะ ไพ่สามดาบค่ะ ไพ่สตาร์ ไพ่หกเหรียญนะคะพลังงานของท่านก็เหมือนจะเข้าใจนะเวลาแบบเนี่ยไพ่แปดดาบกับสามดาบเนี่ยเวลาท่านมีปัญหาอะไรเหมือนคนนี้เข้ามาเติมความสุข เข้ามาเคลียร์ทุกอย่างให้กับท่านได้นะคะไพ่หกเหรียญเข้ามา support เข้ามาดูแลจริงๆท่านจึงมีความรู้สึก มีคนนี้อยู่ข้างกายแล้วชีวิตท่านไม่โดดเดี่ยวแล้วท่านจะ อยู่เขากับท่านจะอยู่ในอ้อมกอดเก้าเหรียญของกันและกันโอ้โหมี ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบพลังงานสิบถ้วย การ support ดูแลกันแปดเหรียญมั่นคงต่อกันและ เป็น passion ของความเติบโตก้าวหน้าในชีวิตรักจริงๆเลย ขอสรุปด้วยไพ่ Romance Angel ค่ะ คน มีคู่ ชาว พฤษภนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คนคนนี้นะคะพร้อมที่จะเข้ามาเคียงข้าง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่านนะ เอ่อเขาจะเข้ามาเติมพลังเมื่อท่านอ่อนล้าอ่อนแรงเนี่ยคนคนนี้เข้ามาจริงๆนะคะเขาอยากให้ท่านเนี่ยเชื่อใจเขา อืม เรามีอะไรหลายๆอย่างที่มันตรงกันนะเขาก็จะบอกแบบนั้นเลยแล้วเขาก็บอกว่า คุณคนเดียวอ่ะ เท่านั้นแหละในโลกใบนี้ที่ฉันต้องการ this could be the one นะฮะ นี่คือสิ่งที่ พลังงานไพ่ ถอดใจคนรักของท่านมาก็ได้นะคะโอเคอยากดูข้อความที่เขาอยากจะบอกท่านผ่านไพ่ด้วยนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกนะเขาบอกว่ายังไง ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ความหมายของคำว่ารักแท้นะคะ Thank you for making me know what true love อืมนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะสิ่งที่ เขาอยากจะบอกนะคะ อืม คุณคงไม่มีคนอื่นในใจใช่ไหมนะคะ บางครั้งก็มีความหึงหวง หวาดระแวงอยู่บ้างจากคนคนนี้นะคะ พลังงานอีกใบค่ะ นั่นแหละเขาก็จะบอกแหละว่าคุณน่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยอ่ะ You are the most important things in my life นะคะ เอ่อ และอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกอ่ะ เขาบอกว่ายังไง ฉันน่ะไม่มีวันที่จะปล่อยคุณไปหรอก แม้ว่าสถานการณ์มันจะยากลำบากอะไรอยู่ก็ตามนะ I will never let you go to matter uh, how hard the this the situation is นะฮะ พลังงานใบถัดไปเขาอยากจะบอกอะไร ฉันน่ะเสียใจนะ ในสิ่งต่างๆ บางครั้งที่ฉันทำลงไปแล้วมัน มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ เอ่อ เป็นภาพลักษณ์ที่ดี ฉันขอโทษอะไรประมาณนั้นน่ะ ขอโอกาสให้ฉันอีกสักครั้งนะนะ I'm truly sorry for what I did. Please give me a second chance นะคะ เขาจะขอโอกาสกับชาวพฤษภอีกครั้งนะ ถ้าใครมีปัญหาอยู่นะคะ เอ่อไพ่ยังบอกว่า I miss you so much that I cannot sleep ฉันคิดถึงคุณมากอะคิดถึงจนนอนไม่หลับเลย โอ้โห นี่คือข้อความจากเขานะ โอเค เรามาต่อด้วยพลังงานดวงคนโสดบ้าง พลังงานดวงคนโสดชาวพฤษภนะคะ อ่า ไพ่ Judgment หกเหรียญ อ่า Empress ราชาถ้วย อืม พลังงานคนโสดเหมือนกับ บางท่านไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่าเนาะ พระแม่อุมาก็ได้ พระพรหมก็ได้ นะคะ อาจารย์มองว่าท่านกำลังได้รับสิ่งนั้นค่ะ คนโสด เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานคนดีมาให้ท่านนะ ถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านจะเจอผู้หญิงสะสวย มีความเป็น แม่บ้านแม่เรือน มี มีความเก่งทั้งงานบ้าน งานเรือนหรืองานข้างนอกก็ได้ เออ เป็นผู้หญิงเก่งหรือถ้าท่านเป็นหญิงท่านจะเจอผู้ชายใจดีอ่ะ พร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะเข้ามา support ท่านเลยนะ อืม ถ้าใครยังไม่ขอไปขอได้นะ ท่านจะได้เลยนะคะ ห้าไม้เท้า หนึ่งเหรียญ ราชาดาบ สิบดาบเหมือนคนนี้เขาจะเข้ามาแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตท่าน ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาความวุ่นวายใจในเรื่องของเงินเรื่องของงานก็ตามนะอาจารย์มองคนนี้เขามีพลังมากนะราชาดาบเขาสามารถที่จัดการปัญหาต่างๆให้มันจบให้มันเคลียร์ช่วยเหลือคุณให้หลุดพ้นจากปัญหาความวุ่นวายอยู่ได้ด้วยนะให้จะบอกงั้นเขาไม่ได้แค่แบบมีแค่ความรักมีความต้องการทาง เอ่อเรื่องของอารมณ์แบบนั้นอย่างเดียวแต่เขามีความอยากดูแลอยาก support ท่านแทบจะทุกเรื่องอ่ะเข้ามาจัดการให้ท่านได้อ่ะนะเขามีแบบพลังที่ดีมากๆเลย แล้วยังไงอีกคะไพ่ห้าเหรียญ อ่า The Magician หกไม้แล้วก็ สามดาบนะคะแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นะเขาอาจจะเคยมีปัญหามาก่อนเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาเคยเจ็บปวดมีบาดแผลทางใจแต่พอเขามาเขาอาจจะเคยตั้งปณิธานไว้ด้วยแหละว่าจะไม่อยากมีใครแล้วแต่แล้วพอมาเจอท่านอะ สิ่งเหล่านั้นมันมัน มันเปลี่ยนไปนะ คนคนนี้เขาอยากเข้ามาดูแลมา support เนี่ยมาแบบ ให้ความรักความอบอุ่นกับท่านจริงๆนะคนโสดนะ ขอให้สรุปนะคะ อ่าท่านจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วล่ะ เออนะคะห้าถ้วยเนี่ยท่านเหงาท่านว้าเหวแต่แล้วคนนี้เข้ามา support จริงๆค่ะสิบเหรียญขึ้นมาเลยความเป็น family ครอบครัวขึ้นมาเลยนะคะเขาจะเข้ามาเพื่อให้ท่าน แบบมีความสุข ดีขึ้น กายใจหรือสถานะทางสังคม ท่านจะแกร่งท่านจะเป็นผู้หญิงที่แบบโชคดีที่สุดหรือเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเพราะ การอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะคะไม่ว่าจะต่างชนชั้นหรืออะไรก็ตามจะไม่ได้เป็นอุปสรรค และความรัก Infinity เห็นไหมคะเลขแปด รักคุณตลอดไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ